ทางนี้ก็เป็นรถแห่เขยพี่น้อง สิเอารถไถเนาะแห่เขยพี่น้อง แต่งสามคันเลยเนาะ รถไถเดินตามเฮาเลยพี่น้อง แห่เจ้าบ่าวไปเฮือนเจ้าสาว แต่งขนาดเลยพี่น้องนี่ โอ้ โอ้ คันนี้ก็ กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้ก็มางานแต่งพี่น้อง มางานแต่งน้องชายเนาะ อยู่บ้านบ่าวจรเองพี่น้อง มื้อนี้ก็งานแต่งลูกของน้าบ่าวเนาะ ก็เลยมาพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยกันเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง อันนี้เป็นประตูเนาะ ประตูรับแขก ประตูรับแขก ประตูรับบัตรเชิญ พี่น้องนี่ พาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง นี่บ่อนตกแต่งเนาะ ดอกมงดอกไม้พี่น้อง
เมียนเลย เพิ่นมาเอ้หน้าบ้านให้งามเลย
ทางนี้ก็เป็นรถแห่เขยพี่น้อง สิเอารถไถเนาะแห่เขยพี่น้อง แต่งสามคันเลยเนาะ รถไถเดินตามเฮาเลยพี่น้อง แห่เจ้าบ่าวไปเฮือนเจ้าสาว แต่งขนาดเลยพี่น้องนี่ โอ้ โอ้ แต่งขนาดพี่น้อง คันนี้ก็ สามคันเนาะ เนาะ คันนี้ก็ โอ้ แต่งขนาดพี่น้อง โหเนาะ ทีมงานเพิ่น ทีมงานเจ้าบ่าว โอ้ พี่น้อง แต่งคักเลยนี่
เกี่ยวบ่ นี่เบิ่งแน่นี่ รถแห่เขย
รถแห่เขย โอ้ มีกกกล้วยนำพี่น้อง อยู่เทิง
ไปสวรรค์ครับ
โอ้ค่ำเลยพี่น้อง โอ้ มีเต็นท์มีหยังเนาะมากาง อันนี้สงสัยบ่อนเต้น บ่อนเต้นบ่อนฟ้อนเนาะบ่อนนี้ กำลัง จัดเตรียมพี่น้องจัดเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ มื้ออื่นเช้าพี่น้องเป็นมื้อผูกแขนมื้อนี้ก็เก็บเครื่องเตรียมของไว้ ทางนี้สิเป็นทางเฮือนบ่จอเนาะบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง บ่อนเม่นเครื่องเม่นของเนาะ ทางนี้สิเป็นซุม แม่ยิ่งเพิ่น ทางนี้สิเป็นแม่ครัว ครัวอยู่ครัวกินเนาะ เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดหยังเด้เนาะ กำลัง หาต้มหม้อข้าวปุ้นพี่น้อง หม้อน้ำข้าวปุ้นเนาะ มีบน เมี่ยนถ้วยเมี่ยนจาน ทางนี้ก็บอนล้างถ้วยล้างจานเนาะ ทางเฮือนบ่จร กำลังใส่ ปลาแดกลง ทางนี้แม่ครัวเพิ่น
ชุบรายงานที่กูเกิลชุบแพ้
อันนี้เป็นปลาเนาะพี่น้อง ปลานิล อันนี้ตำยังนี่ตำหัวอันบ่
ตำก้าง
ตำก้าง ตำก้างตองเอาบ่
ตองเอา
อ๋อ ทางนี้สิเป็นโซนแม่ครัวเพิ่นพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ น้ำข้าวปุ้นสองหม้อ สองหม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง แม่ครัวนำข้าวปุ้น ตักน้ำในหม้อข้าวปุ้นเนาะออกจาวใส่ ปลานิล <laughs> ตอนนี้กำลังตักปลานิลเนาะใส่หม้อข้าวปุ้นพี่น้อง หม้อน้ำข้าวปุ้น ใส่ น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลานิลบางคนก็ใส่น้ำไก่เนาะ
10เลยเจ้าน่ะเอาหาก็ได้10เลย
ทางนี้สิเป็นเตียงไว้ครัวอยู่ครัวกินพี่น้องไว้ซอยซีนเนาะ ไปซอยซีนงัว บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดอยู่เฮือนบ่จรเนาะ เพิ่นเตรียมกับข้าวกับน้ำ ไปยอแขกมื้ออื่นพี่น้อง ทางเพิ่นก็สิเป็นผู้ใหญ่เนาะ โคตรตาเพิ่นมาร่วมงานพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อจัดเตรียมเครื่องพี่น้อง เตรียมเครื่องเตรียมของ ไว้ใส่งานเนาะ ทางนี้ก็เป็นแม่ครัวไก่พี่น้อง แม่ครัวไก่เนาะ ไก่ควันพี่น้อง ครัวเป็นไก่ควันเนาะ
ไก่ควันไก่กลมไก่เป
อ๋อ ไก่ควันไก่กลมไก่เป
เร็ว ใช้ตะบุตอนหน้า ใช้ตะบุตอนหน้า เร็วเร็วเร็ว
ทางนี้สิเป็นรถเครื่องเสียงพี่น้อง รถแก่เครื่องเสียงมาเนาะ มางานในงานดอง
มันอยู่เทิงหลังคา เด่นเลย นี่ปิดกันลมเบาๆ
โอ้ย เบาเลย
ลัดเอาได้ไหม
เอาข้าวสองคน เพชร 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 เบาเลย เอาเด้อ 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 เบาแล้วตอนตูดนะ
ตูดได้ใส่
ยังแข็งตีนเลย ยังเงินจะแข็งเลย
พากันหามตู้ลงมาพี่น้อง ภาพไปสีมันมืดหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยามกลางคืนเนาะ ภาพก็สิสีรัวๆ เนี่ย หามตู้มา จัดเตรียมไว้ ไปงาน กิน สร้างสรรค์มื้ออื่นเนาะ หลังจากผูกแขนแล้ว ตอนนี้ก็แล้วล่ะพี่น้องน้ำข้าวปุ้นเฮา เกือบเต็มหม้อเนาะ ตอนนี้กำลังตักยอแขกพี่น้อง ยอแขกคนมาในงานเนาะ หม้อนี่ก็แล้วแล้วเนาะ ทางนี้เป็นลานน้อย แต่ แซ่บบ่ต้อม แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับปุ้นนะ
เองนอนเด้อเฮ้ย ลูกผัวนอนอยู่เฮือน
ลูกของน้องสาวเนาะ
น้ำก่อน
ชายเพิ่น
บ่เมื่ออาบน้ำ
พ่อแม่อยู่กรุงเทพ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้ย่อแขกมื้ออื่นพี่น้อง
ไปได้ นะ
ถ่ายอีกเลย เก็บภาพอยู่ตลอดนะ
เก็บทุกช็อต นี่น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง ตักแบ่งออกมา กินเนาะ แบ่งออกมาสู่กันกิน คนที่มา ซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ พี่น้อง กันแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวบ่าวจรสิไปลองซิมเบิ่งพี่น้อง ครับ เป็นอาย มาพี่น้องมา ซิมเบิ่งข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง ปุ้นงานดอง คักพี่น้อง คักคัก
แนวมักได้ แม่บักดูไปไหน
ตายนะหมาบ่ได้ยัง
พอดีเป็นข้าวแลงเลยพี่น้อง ถ้วยใส่เลย
ไม่ได้กินข้าวแลง
กินแล้ว กินอยู่นะหันเด้อ
นอนเดี๋ยวจะได้มันกระดูกไปซับไก่
แซ่บแซ่บพี่น้อง ได้พี่น้อง
ไก่กาผักแล้วแพ็กกาเอาน้ำจิ้มมันนั่นนะใส่ถ้วยน้อยนะดาวที่ถ้วยน้อยๆนะ บ่เขาเฮ็ดมาว่าเขาใส่ถ้วยน้อยๆ
เสร็จเลยพี่น้อง ทั้งน้ำทั้งตอน แซ่บคักพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถข้าวปุ้นพี่น้องมาส่งเนาะ
เกรงใจไปแล้ว
นี่เนาะพี่น้องข้าวปุ้น 120 โลเนาะทั้งเบิด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ ภายในงานดองเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แขกคนก็เริ่มทยอยกลับนำแล้วพี่น้องเพราะว่า มาซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของไว้แล้วก็ พากันกลับเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ พุ่นล่ะพี่น้องมื้อเช้าแล้วเนาะก็สิมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินย่อข้าวย่อน้ำ ซอยกันพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง